นำทุกท่านมาที่สนามแคโรโรดของทีมนอริชซิตี้นะครับเกมในวันนี้สำคัญต่อนอริชมากเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะได้ลุ้นเกมไปพร้อมๆกันครับวันนี้ผมสาธิตกริกุลและคุณอดิศรพึ่งยาทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ ลูกเปิดของชิโร่อิมโมบิเล่ครับโดนตัดไป
แม็กควายเออร์
ลูกนี้เขาพลาดไปจริงๆ จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับบอลทะลักออกไปครับ ประตูเซฟได้ครับแต่ยังมีโอกาสลุ้นกันต่อครับ
ฮุกกี้
ยังต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ น่าจะได้เลยครับลูกนี้ โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
คริสเตียโนโรนัลโด มัตฮุมเมลส์ โทมัส มุลเลอร์
ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
โทมัส มุลเลอร์ มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด คาร์ลอส เตเวส
ผู้รักษาประตูไม่ต้องขยับนะครับบอลมาตรงตัวพอดี
อิมโมบิเล่ คาร์ลอส เตเวส
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับมีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
มาเป็นโอกาสเลยครับโทมัสมุลเลอร์ทำได้ครับ เอาถึงตรงนี้แฟนจิ้งจอกสยามได้เฮแล้วครับเลสเตอร์ซิตี้ออกนำแล้วในช่วงท้ายครึ่งแรก
มายิงช่วงท้ายครึ่งแรกก็เลยทำให้ครึ่งหลังนั้นเล่นง่ายขึ้นครับ
เลสเตอร์เป็นฝ่ายได้ประตูออกนำแล้วครับอย่างที่หลายๆคนคาดไว้จริงๆ เอาละครับหมดครึ่งแรกครับนักเตะเดินกลับเข้าห้องพักกันแล้วครับ
Substitution going on the field is
เอาละครับถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับเพื่อที่จะหวังพลิกสถานการณ์ให้ได้ครับ
number eighteen.
เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับน่าจะได้ลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมครับ
คาร์ลอส เตเวส มุลเลอร์ ฮุมเมลส์ โทมัส มุลเลอร์
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้
ฮุกกี้
ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
อิมโมบิเล่
ตอนนี้เขาพยายามพาบอลแก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
ฮุกกี้ คริสเตียโน โรนัลโด โทมัส มุลเลอร์ คาร์ลอส เตเวส อิมโมบิเล่
เลสเตอร์ซิตี้ได้ฟรีคิก
Substitution on the field. Going on now is number twenty-three.
สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีครับจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับ ดูนะครับบอลมันพุ่งไป แล้วก็เฉียดเสาออกไป
Substitution in progress.
ครับไม่เป็นประตู
Going on is number eight.
ฟรีคิกลูกนี้โอ้โหเพียงแค่ใกล้เคียงเท่านั้นครับ
คุณสาธิตครับผู้รักษาประตูน่าจะเป่าปากด้วยความโล่งใจเลยนะครับโอ้โห ลูกนี้ออกไปนิดเดียวครับ คาร์ลอส เตเวส โทมัส มุลเลอร์
เป็นลูกเปิดและจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
แฮร์รี่
พยายามที่จะยกบอลให้ลอยข้ามไปนะครับแต่ไม่สูงพอครับ
คาร์ลอส เตเวส โทมัส มุลเลอร์
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับและลูกนี้ยิงเลยครับ
Play has stopped for a substitution. Going on the field is
เอาละครับผู้เล่นสำรองวอร์มอยู่ที่ข้างสนามนานแล้วนะครับและดูแล้วถึงตรงนี้กุนซือของพวกเขาคงจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วแหละครับ
number fifteen.
พุกกี้
เอาละครับเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ ครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ แล้วก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของ
Fourth official has indicated at least three minutes of added time.
ผู้รักษาประตูครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ